สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มาพบกับผมจ๋าโตออโต้คาร์อีกแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้เลิกงามยามดีวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าแบบนี้ลูกค้าเข้ามาเจ้าแรกเลยวันนี้เดี๋ยวผมเปิดคลิปด้วยคนแรกของวันเลยนะครับสวัสดีครับพี่ป้อม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับพี่ป้อมนะครับวันนี้มาดูรถรุ่นไหนพี่
อ่า Toyota Vios ค่ะใช่ค่ะ
Toyota Vios เนอะ ต้องบอกเลยว่าพี่ป้อมวันนี้นะ มาครั้งเดียวและตัดสินใจได้เลยแต่เห็นบอกว่าพี่ป้อมมาดูไว้หลายที่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูไว้หลายที่
ครับผมเพราะอะไรพี่ยังไงถึงมาตัดสินใจดูรถกับทางโตโต้คาร์ของเรา
อืม ก็คือแบบ ก็แบบชอบอะค่ะก็เลยใช่ค่ะ
ชอบเนาะ ชอบตัวรถใช่ไหมหรือชอบผมพี่ ได้ข่าวแฟนพี่มานะ
<laughs> ชอบ <laughs> ชอบรถค่ะ
ชอบรถนะพี่นะโอเคถูกใจใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ถูกใจค่ะ
ครับผมและเงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างพี่
ก็โอเคดีค่ะ
ครับ
ก็ ก็ถูกใจค่ะ
จัดง่ายไหมพี่
ค่ะง่ายค่ะจ๋า
จัดง่ายเนาะ อนุมัติไวไหม
ไหว
ครับผมอ่ะแล้วก็ วันนี้เนี่ย พี่มาดูรถแล้ว
<laughs> ค่ะ
ผมเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วขอบขอบคุณพี่ป้อมมากๆนะพี่ที่แบบว่าไว้วางใจผมให้ผมเป็นเซลล์ได้ปรึกษาแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้พี่และทำให้พี่ได้รับรถในวันนี้
ค่ะ ค่ะเช่นกันเหมือนกันนะคะ
นะครับ ครับพี่
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่มารับรถด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำเรื่องเลย
ค่ะ
มีอะไรจะแนะนำไหมพี่กับทางโตโต้คาร์ว่าปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
อ๋อ ไม่มีอะค่ะก็แบบดูแลเราแบบดีบริการดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ จ้ะ พี่ป้อมเรารู้จักกันได้ยังไงพี่ ทำไมพี่ถึงได้ตรงมาที่โตโต้คาร์พี่
พอดีแฟนอะแฟนมาดูก่อนอะไรเงี้ยแฟนก็เลยบอกเออมาดูที่นี่แล้วแบบถูกใจอะไรเงี้ยเลย
อือฮะ ครับ
ก็ชวนเรามาวันหนึ่งก็ตัดสินใจเลยเอาเลย
อืมโอ้
<laughs> ไม่ได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแบบเออก็ชอบ
ครับผมจำได้เลยแฟนพี่ขับมอไซค์มาแล้วผมโบกโบกเขาพี่ลงมาดูรถก่อนแล้วก็ตัดสินใจซื้อภายในวันเดียวเลย
ใช่ แบบ อืมใช่อ่ะแบบเออก็ถูกใจ
โอ้สุดยอดมากนะครับ โอเค
อืมค่ะ
อย่างนี้ครับพี่ของผมเนี่ยสโลแกนโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณไว้วางเอ่อวางใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทดสอบดูว่าทางเซลล์เนี่ยแล้วก็ทางโตโต้คาร์เนี่ยมีการบริการที่ทำให้พี่ป้อมประทับใจหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ ประทับใจอ่ะประทับใจ
ถ้าประทับใจผมรบกวนให้พี่ป้อมยกนิ้วให้หนึ่งทีนะครับเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับถ้าพี่พอใจประทับใจเนี่ยรบกวนยกนิ้วให้หน่อยแต่ที่ถ้าพี่ดูแล้วยังไม่แบบประทับใจเท่าไหร่ก็นั่งไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมและทางทีมงานโตเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่พี่ป้อมไว้วางใจหรือเปล่านะครับมาเรามานับกัน
ได้ได้อ่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะ
หนึ่ง สอง สามครับ
อืมค่ะ
เยี่ยมไปเล
เยี่ยม
ย โอเคขอบพระคุณพี่ป้อมนะครับพี่
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ